หากจะพูดถึงพระผู้ทรงอภิญญา ผู้เรืองเวทวิทยาคมแห่งสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว เป็นผู้ที่มีพลังจิตแกร่งกล้า ท่านสามารถเล่นแร่แปรธาตุวัตถุต่างๆได้อย่างอิสระ โดยมีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งท่านได้เดินทางมายังลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อมาพบสมภารเจ้าแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ทันทีที่หลวงปู่สุขมองเห็นเช่นนั้น จึงเอ่ยถามว่าท่านเป็นใครมาจากที่ใดขอรับ ด้านพระผู้เฒ่าจึงตอบไปว่ากระผมมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับ หลวงปู่สุขจึงถามต่อไปว่า แล้วท่านมีภารกิจอันใดให้กับผมรับใช้ขอรับ กระผมอยากรู้ว่าสมภารเจ้าแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า เก่งจริงสมคำล่ำลือหรือไม่ เมื่อองค์หลวงปู่สุขได้ยินเช่นนั้น จึงหันไปลูบใบมะขาม พร้อมกับเสกคาถาและเอ่ยคำว่าขอโทษด้วยนะครับ และขว้างใบมะขามออกไป ปรากฏว่ากลายเป็นต่อเป็นแตนจำนวนมาก บินเข้าไปหาพระผู้เฒ่า พระผู้เฒ่าท่านได้ใช้ฝ่ามือรับต่อแตนดังกล่าว แทนที่ต่อแตนเหล่านั้นจะกัดต่อยท่าน กลับกลายเป็นใบไม้ร่วงลงใส่ฝ่ามือท่าน เมื่อหลวงปู่สุขมองเห็นเช่นนั้น ท่านจึงถามต่อไปว่า ท่านเป็นใครขอรับ ด้านพระผู้เฒ่าจึงตอบไปว่ากระผมมีชื่อว่าสำเร็จลุนขอรับ เมื่อหลวงปู่สุขได้ยินเช่นนั้น ท่านจึงเข้าไปกราบและเอ่ยคำว่า ท่านเก่งจริงสมกับคำชื่อสำเร็จลุนจริงๆครับ ในวาระไหว้ครูปีพุทธศักราช 2567 ทางวัดพระธาตุหมื่นหิน โดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลรูปหล่อองค์ท่านสำเร็จลุน ซึ่งองค์ท่านสำเร็จลุนนับว่าเป็นอาจารย์ทวดขององค์หลวงปู่มหาศิลา โดยองค์หลวงปู่ท่านได้ร่ำเรียนวิชาจากตำราและเหล่าลูกศิษย์ต่างๆที่ได้ไปร่ำเรียนกับองค์สำเร็จลุน และเพื่อเป็นการรำลึกถึงครูใหญ่ท่านจึงได้สร้างรูปหล่อองค์สำเร็จลุน และจะมีพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ 5 ปีมะโรง ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 วันนี้ทางกระผมโจโจ้ร้อยเอ็ด ได้นำวัตถุมงคลดังกล่าว มาเปิดแบ่งปันให้ทุกท่านได้บูชา โดยมีเนื้อเงินจำนวน 1 องค์ ราคาบูชาองค์ละ 3,000 บาท เนื้อนวะจำนวน 5 องค์ ราคาบูชาองค์ละ 850 บาท เนื้อสำริดพันปีจำนวน 20 องค์ ราคาบูชาองค์ละ 550 บาท 2 องค์ 1,000 บาท หากท่านสนใจเช่าบูชาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0800457619 ย้ำนะครับ เบอร์ 0800457619 หรือแอดไลน์ได้ที่ joe_chettha ย้ำครับ ID Line joe_chettha จัดส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทาง สำหรับวันนี้กับผมโจโจ้ร้อยเอ็ด ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ